กราบสวัสดีทุกๆท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนเราพูดคุยกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอสักการะบูชาครูบาอาจารย์ก่อนนะคะ โอมอัคคีพาหูบุพผังสักการะบันทนังครูบาจาริยังอาจาริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะ สุเขนะจะชะมามีหัง สาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะท่านผู้ชมดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้จะต้องคอยรำลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์นะคะท่านผู้ชมวันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจมาในหัวข้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดที่โฉลกกับชาวราศีธนู สำหรับท่านที่เกิดระหว่างวันที่หนึ่งธันวาคมถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมอันนี้แบ่งตามวิชาไพ่พรหมยานของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกข์นะคะ ถือว่าท่านเป็นผู้ที่เกิดราศีธนูค่ะและหากเราแบ่งแบบกลางเดือนนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันที่สิบหกธันวาคมถึงวันที่สิบสี่มกราคมถือว่าท่านเป็นผู้ที่เกิดราศีธนูด้วยเช่นกันค่ะหรือท่านใดนะคะที่ทราบว่าตัวท่านเองเนี่ยเกิดราศีธนูก็สามารถเข้ามาตรวจสอบมาพูดคุยกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจในคลิปนี้ได้นะคะ มาค่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวอาจารย์เบยิปซีคลายใจจะเลือกไพ่ออกมาสามใบนะคะ มาดูซิว่าเอ๊ะไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกข์เนี่ยเขาอยากจะบอกอะไรหรืออยากจะแนะนำอะไรให้กับชาวราศีธนูเป็นอันดับแรกเป็นเบื้องต้นก่อนนะคะ ท่านผู้ชมคะไพ่ชุดนี้เขามีอายุอานามเนี่ย มากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะและท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกข์เองก็อยู่ในวงการ การพยากรณ์เนี่ยมามากกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าเอ๊ะไพ่พรหมยานเขาอยากจะบอกอะไรอยากจะแนะนำอะไรให้กับชาวราศีธนูนะคะ โอ้โหท่านผู้ชมค่ะ ใบแรกมาได้องค์พระแม่คงคานะคะ องค์พระแม่คงคามาอวยพรค่ะให้กับชาวราศีธนูให้ตัวท่านเองเนี่ยมีชีวิตที่ร่มเย็นเป็นสุข ปราศจากเคราะห์ภัยและบาปกรรมค่ะ โอ้โหดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะ สำหรับท่านที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้เนี่ยมั่นจิตมั่นใจเปิดจิตเปิดใจยอมรับเลยนะคะว่าท่านเป็นผู้ที่มีบุญภาวาสนาส่งเป็นผู้ที่ดวงดีได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนได้รับการดูแลได้รับการปกปักรักษาคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์โค้ชครูรุครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่เป็นต้นนะคะชีวิตดีดีมีความร่มเย็นเป็นสุขนะคะได้องค์พระแม่คงคาใบแรกเลยทีเดียวนะคะ ใบที่สองเป็น องค์เทพพระขันธกุมารค่ะ องค์เทพพระขันธกุมารเนี่ยมาอวยพรให้กับชาวราศีธนูด้วยนะคะว่าชาวราศีธนูช่วงนี้หยิบจับสิ่งใดมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมค่ะตัวท่านเองมีไฟนะคะมีความคิดสร้างสรรค์มีความปรารถนาอันแรงกล้าที่ต้องการสรรสร้างสิ่งต่างๆเนี่ยให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมนะคะอยู่อย่างสม่ำเสมอเลยความคิดสร้างสรรค์ไฟแรงไฟในความคิดสร้างสรรค์ที่ตัวท่านเองเนี่ยมีความปรารถนาสรรสร้างสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมเนี่ยแรงมากๆเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะคะ ตามประวัติไพ่ใบนี้นะคะองค์เทพพระขันธกุมารพระองค์เป็นพี่ชายขององค์พระพิฆเนศองค์พระพิฆเนศนี้เป็นเทพแห่งความสำเร็จนะคะและองค์พระขันธเอ่อและองค์พระขันธกุมารเองเนี่ยพระองค์ก็เป็นองค์เทพที่เก่งนะมีความคิดสร้างสรรค์อยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้ ทำให้ตรงนั้นน่ะตรงที่อยู่ตรงที่ท่านไปอยู่มีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลนะคะเช่นเดียวกันท่านก็อวยพรที่ตัวคุณเองเนี่ยมีความโชติช่วงชัชวาลนะคะอยู่จุดไหนหยิบจับสิ่งใดก็ตามไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์ธุรกิจการเกษตรนะคะมีหรือธุรกิจใดๆก็ตามที่ชาวราศีธนูเนี่ยกำลังจับอยู่มีเกณฑ์การประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วและเป็นเลิศนะคะมีโอกาสที่มีชื่อเสียงเลื่องลือระบือไกลเนี่ยไปทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะ ต่อมาได้ เทพพระจันทร์นะคะเทพพระจันทร์มาอวยพรชาวราศีธนูด้วยเช่นกันว่าช่วงนี้ตัวคุณเองเป็นผู้ที่มีเซนส์และลางสังหรณ์ที่แม่นยำชัดเจนเป็นผู้ที่มีเสน่ห์นะคะกับบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กร ดังนั้นเป็นจังหวะดีโอกาสดีของชาวราศีธนูแล้วนะคะ ให้เร่งรีบสรรสร้างลงมือทำในสิ่งที่ชาวราศีธนูเนี่ย มีความปรารถนาอันแรงกล้าสร้างสรรค์สิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะ ให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมค่ะ เมื่อสร้างเสร็จแล้วใช้งานได้ดีใช้งานได้จริง เป็นประโยชน์กับตัวคุณเป็นประโยชน์กับบุคคลต่างๆในวงสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้อย่าลืมนะคะ แบ่งปันเรื่องราวดีๆเรื่องราวเลิศๆเหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ค่ะ ชาวราศีธนู ชาวราศีธนูนี่เป็นชาวธาตุไฟนะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่ชาวราศีธนูไปกราบสักการะบูชาและมีโอกาสที่จะ สำฤทธิ์ผลนะคะ มีโอกาสที่ไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพต่างๆนะที่ไพ่พรหมยานวันนี้มาบอกนะคะ สำฤทธิ์ผลอย่างรวดเร็วเลยนะคะ อย่างเช่นท้าวทัตตรสเห็นไหมคะ องค์เทพท้าวทัตตรสเนี่ยพระองค์เป็น หนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะคะ ท่านผู้ชมนะ ท่านเป็นองค์เทพที่คอยปกปักรักษาคุ้มครอง ตลอดทั้งทิศตะวันออกเลยค่ะ ท่านผู้ชมนะคะ องค์เทพท้าวทัตตรสค่ะ ท่านผู้ชมนะ ไปกับสักการะบูชาพระองค์นะคะ ราศีธนูนะ และราศีธนูเองก็ยังสามารถไปกราบสักการะบูชาองค์พระพิฆเนศได้นะคะ ไปกราบสักการะบูชาองค์ฤาษีองค์ปู่ฤาษีทั้งแปดตนได้ด้วยเช่นกันค่ะนะ ในวันและเวลาที่ชาวราศีธนูไปกราบไหว้สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพต่างๆนะคะ คือวันพฤหัสบดีค่ะ เนื่องจากวันพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนของชาวราศี ธนูนั่นเองค่ะนะคะ ท่านผู้ชม และวันนี้ก็เป็นการพูดคุยแบบสั้นๆนะคะ ท่านผู้ชมให้กับชาวราศีธนูชาวธาตุไฟค่ะ อาจารย์บีซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆ คลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ โดยเฉพาะชาวเยอรมนีอเมริกาไอซ์แลนด์นอร์เวย์รัสเซียมาเลเซีย พี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทย และพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก เข้ามารับชมคลิปดีๆ คลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันครั้งใด ก็ไม่เคยลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดขอบคุณ และกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีและกลับมาพบกับคลิปดีๆคลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ